สิ่งที่ประยุทธ์พูดนั้น เป็นคนที่พูดอย่างหน้าด้านพูดเอาแต่ได้ เป็นคนซึ่งพวกเราฟังแล้ว ควรจะสงสาร และควรจะรวมหัวกัน ทำไงก็ได้ ไม่เขาอยู่ในอำนาจอีกต่อไปแน่นอนครับทุกคน มีจุดเด่นจุดด้อยทุกคนมีคนรักคนชังคนที่รักประยุทธ์ก็มีโดยเฉพาะลูกเมียเขาคนที่ใกล้ชิดกับเขาและคนที่ได้ผลประโยชน์จากเขาแต่คนส่วนใหญ่ ไม่รู้กี่สิบล้านคนที่ทนคนอย่างประยุทธ์ไม่ได้ประยุทธ์เคยไปหาคนเหล่านี้ไหมเคยไปฟังเสียงคนเหล่านี้ไหมเพราะคนอย่างประยุทธ์นี้เป็นคนที่เรียกว่าเกิดมาแล้วเสียชาติเกิดควรจะออกจากตำแหน่งไปให้เร็วที่สุดเท่าจะเป็นไปได้และวิถีทางประชาธิปไตยมันดีอย่างหนึ่งมีการลงคะแนนเสียงพวกเราทุกคนที่มีสิทธิต้องไปลงคะแนนเสียง และคะแนนเสียงที่สำคัญคือไล่ประยุทธ์ออกจากตำแหน่ง ขอโทษนะครับประวิตรนี่เลวร้ายยิ่งกว่าประยุทธ์อีกเพราะประยุทธ์นั้นก็แสดงอำนาจอยู่เบื้องหน้าไม่เฉลียวฉลาดนักแต่ประวิตรนั้นแสดงอำนาจอยู่เบื้องหลังโกงกินอย่างหน้าด้านๆใส่นาฬิกาเรือนไม่รู้กี่สิบล้านและไม่รู้กี่เรือนต่อกี่เรือนไม่มีความละอายเลยครับที่จริงนาฬิกาเรือนหนึ่งเนี่ยมันมันไม่มีกี่ร้อยบาทนาฬิกามีหน้าที่บอกเวลาเราเท่านั้นเองแต่สำหรับประวิตรแล้วเนี่ยเขาไม่มีอักขฐานและจะอวดเพราะตัวเขาเองนั้นลึกๆเป็นคนที่ยากจนเป็นคนที่น่าสงสารเป็นคนที่ควรจะกลับไปอยู่บ้านเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน อย่าให้ต้องถูกถีบออกไปจากตำแหน่งหน้าที่การงานโดยวิถีทางแห่งประชาธิปไตย ประชาธิปัตย์นี่เป็นพรรคที่น่าสงสารนะครับเพราะคนส่วนมากไม่ได้ศึกษาประชาธิปัตย์เองเมื่อเริ่มต้นขึ้นมาเนี่ย ก็วางแผนร่วมกับคณะรัฐประหาร เพื่อจะเอาชนะอาจารย์ปรีดีพนมยงค์อาจารย์ปรีดีพนมยงค์นั้นเป็นตัวแทน ของการเลือกตั้งของประชาธิปไตยที่แท้ มีพรรคที่สนับสนุนสองพรรค พรรคแนวรัฐธรรมนูญอีกพรรคหนึ่งเนี่ยพรรคสหชีพเป็นพรรคพวกกรรมกรพวกชาวนาพวกคนภาคอีสานส่วนใหญ่ต้องการให้ชาวไร่ชาวนามีสิทธิมีเสรีภาพเท่าเทียมชนชั้นกลางเป็นพรรคที่น่าสนใจมากพรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคที่ตั้งขึ้นมาเพื่อทำลายล้างประชาธิปไตยและพรรคนี้อยู่มาตลอดเวลา ในฐานะเป็นฝ่ายค้านเนี่ยทำหน้าที่ดีพอสมควร แต่ในฐานะรัฐบาลแล้วพรรคนี้ไม่ได้เรื่อง แม้เมื่อพวกทหารทำรัฐประหารแล้ว ไล่อาจารย์ปรีดีและคณะออกไปอย่างผิดกฎหมายแล้วเชิญคุณควง หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์มาบริหารงานบริหารงานไม่ถึงสี่สิบวันครับก็เจ๊งอยู่ไม่ได้ ทหารจี้ออกถ้ามีขืนต้องสู้สิครับสู้ทหารสู้ในวิถีทางประชาธิปไตยให้มันรู้แดงรู้ดำรู้แดงไปแต่นี่เปล่าครับทหารจี้ลาออกง่ายๆอีกนายหนึ่งพรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคที่เอาตัวรอดนะครับคุณชวนหลีกภัยซึ่งเวลานี้เป็นหัวหน้าพรรคหรือหรือไม่ผมไม่ทราบแต่ทราบว่าเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรคุณชวนนี่เป็นคนที่หลีกภัยสมชื่อแล้วหลายแต่คนในพรรคประชาธิปัตย์นั้นเป็นคนซึ่งไม่เอาไหนไม่มีขึน ผมเห็นคนเดียวครับที่มีขึนพรรคประชาธิปัตย์สุรินทร์มาศดิตคนนี้แหละครับเป็นคนที่กล้าหาญยืนหยัดต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยแต่ก็เป็นที่น่าเสียดายในพรรคเองก็ไม่เห็นคุณค่าคุณเสนีปราโมทซึ่งทีหลังมาเป็นหัวหน้าพรรคแทนคุณควงก็ไม่เห็นคุณค่าของคุณตินที่เคยพูดกับผมเลยนะคนคนนี้ดีมากนะแต่เสียดายไม่ใช่นักเรียนนอกคือประชาธิปัตย์ไปเห่อนักเรียนนอกเห่อจะเอานักเรียนอีตันมาเป็นนายกรัฐมนตรีนักเรียนอีตันนักเรียนออกซฟอร์ดซึ่งก็เป็นคนน่ารักครับเป็นคนเรียบร้อยแต่คนเหล่านี้ไม่เข้าใจปัญหาความทุกข์ยากของบ้านเมืองเพราะฉะนั้นพรรคประชาธิปัตย์นี่พูดอย่างไม่เกรงใจเป็นพรรคของปลอม เป็นพรรคที่เอาตัวรอดอย่างเดียว และผมดีใจนะครับพวกปากใต้เวลานี้เขากำลังรวมตัวกันเขาบอกเขาจะตบหน้าประชาธิปัตย์ให้รู้สึกบ้างเพราะประชาธิปัตย์อย่างนึกว่าคนปากใต้เลือกเขาตลอดเวลา เพราะหัวหน้าพรรคเป็นคนปากใต้แต่หารู้ไหมว่าคนปากใต้เขาก็มีจิตสำนึกครับผมเชื่อเลยว่า คนปากใต้จะรวมตัวกันถีบประชาธิปัตย์ออกไปและหวังว่าคนปากใต้จะเลือกพรรคที่ดีเช่นพรรคก้าวไกลเป็นต้น ก้าวไกลนี่อย่างน้อยนะครับเขาเป็นคนรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่เราต้องให้โอกาสเขาครับต่อไปเขาอาจจะเป็นคนเลวก็ได้แต่อย่างน้อยเราต้องให้โอกาสคนรุ่นใหม่และคนรุ่นใหม่เท่าที่ปรากฏแก่ผมนะครับเขาเข้าใจการบ้านการเมืองดี ถึงแม้บางคนจะมีทรัพยากรไม่ใช่น้อยแต่เขาก็ออกไปหาคนยากคนจนไปฟังเสียงคนยากคนจนผมว่าคนอย่างนี้ต้องให้โอกาสเขาครับผมไม่เชื่อเขาวิเศษ ผมไม่เชื่อเขาพิสดารผมไม่เชื่อเขาเป็นอัจฉริยะแต่ผมเชื่อว่าให้โอกาสคนเหล่านี้คนรุ่นใหม่เหล่านี้มารับใช้บ้านเมืองแต่เป็นที่น่าเสียดายครับ โอกาสที่เขาจะรับใช้บ้านเมืองคงเป็นไปได้ยากอย่างน้อยเลือกเขาเข้าไปให้มากที่สุดเท่าจะมากได้อย่างน้อยเขาจะเป็นเสียงในสภาที่ท้ายรัฐบาลทรราชทั้งหลายผมถึงอุดหนุนพรรคก้าวไกล คนที่พูดแบบนี้เนี่ยไม่เข้าใจปัญหาของบ้านเมืองนะครับมาตราหนึ่งหนึ่งสองนี่เป็นมาตราที่ให้อำนาจแก่เผด็จการเต็มที่ คนอย่างผมอายุเก้าสิบแล้วเนี่ยโดนมาตราหนึ่งหนึ่งสองรังแกมาเกือบตลอดชีวิตมาตราหนึ่งหนึ่งสองมันให้อำนาจรัฐอ้างสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นเครื่องมือในหลวงองค์ที่แล้วเคยมีพระราชดำรัสเลยนะครับว่าใครใช้มาตรานี้มาต่อสู้กันทางคดีเป็นการรังแกพระองค์ท่านเป็นส่วนพระองค์และเป็นคนที่ทำลายสถาบันกษัตริย์ ให้อ่อนแอลงนี่พระเจ้าอยู่หัวองค์ที่แล้วเลยนะครับเพราะฉะนั้นอย่ามาพูดมาการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะผมว่าเป็นหัวใจอันหนึ่ง ซึ่งเปิดทางไปสู่ ความเป็นประชาธิปไตยไปสู่เสรีภาพที่แท้จริงและอีกมาตราอื่นๆหลายมาตราครับที่มันไม่เป็นประโยชน์ต่อบ้านเมืองต้องแก้ไข ไปบอกแก้นู่นแก้นี่ไม่ได้ งั้นมีนักการเมืองไว้ทำไมครับ นักการเมืองมันต่างจากข้าราชการประจำ ข้าราชการประจำมีหน้าที่อย่างเดียวครับทำตามที่นโยบายของรัฐแต่นักการเมืองนั้นต้องกล้าเปลี่ยนนโยบายบางอย่างต้องเปลี่ยนจากดำเป็นขาวบางอย่างต้องเปลี่ยนจากซ้ายเป็นขวาต้องมีความกล้าหาญครับ และผมเห็นว่าสมาชิกพรรคก้าวไกลโดยเฉพาะผู้บริหารพรรคเหล่านี้เป็นคนมีกึ๋น เป็นคนที่มีความกล้าที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองเราเวลาถึงเวลาจะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงครับเพราะสถาบันต่างๆของเรามันเอียงกระเทเร่แถวตรงนั้นครับแม้สถาบันศาล ผมเชื่อเลยพวกศาลที่ยุติธรรมมี แต่ศาลตอนนี้เอียงกระเทเร่เลยครับไม่ตั้งอยู่ในวิถีทางแห่ง ความยุติธรรมไม่ไม่ว่าศาลไม่ว่าอัยการไม่ว่าตำรวจข้าราชการแทบทั้งหมด รวมถึงข้าราชการมหาวิทยาลัยด้วยครับโกงกินกันใช้อำนาจนอกกฎหมายกันเพราะฉะนั้นถ้าพรรคก้าวไกลมีคนที่กล้าแตะต้อง สถาบันต่างๆเหล่านี้ไม่ต้องถีบกระทืบมันพังไปครับปรับปรุงให้มันอยู่ในเส้นอยู่ในวา อย่างน้อยประชาชนก็จะมีที่พึ่งได้